ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพระพุทธเจ้า นายชาติชายเจียมศรีพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ขอถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพ จงดลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ ดำรงสิริพิพัฒน์ไพบูลย์ในราชสมบัติ เป็นมิ่งขวัญสถิตในดวงใจ ของปวงประสบนิกรชาวไทย ตลอดกาลและนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ